พี่เป็นโจลูโนโจบาน่าพี่ผู้มีพี่มีความฝันว่ะฟิล
โอเคถ้าผมเป็น Stand ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย Stand ตัวสีดำเออได้เลย
บอสอยู่ในสายแล้ว
บอสอยู่ในสายแล้วตอนนี้เฮีย มาละ Search the house and steal เฮ้ยขโมยเงินเหรอกูเป็นโจรเหรอแล้วแล้วแวนเป็น Stand ก่อหลังไอ้ฟิวไปน่ะ อะไรวะน่ะ
ฮ่าฮ่า การ นี่นี่
ไอ้เฮียก็เอาหัวไปแล้วเฮ้ยแล้วแล้วหุ่นเฮียนี่อะไรเนี่ย
นี่นี่ ฮ่าฮ่าเรื่องเกียบตัวใหญ่จัด
ราชามังกร
เฮ้ยเอาเหรอเขามีหุ่นนอนด้วยเหรอ
เออมีหุ่นนอนได้ไง หุ่นยนต์หุ่นพยนต์มันบอกให้ขโมยของอ่ะเราต้องขโมยนี่ไงเฮียเป็นโจรเหรอเนี่ยโคตรเฮีย เฮ้ย ฟิวทำไร
กดวิ่งไงอ่ะ
ทำไมหุ่นมันหมุนคอกับหลังเอาตัวนี้ดูดิ
หุ่นพยนต์ไง
ดูหุ่นพยนต์ตัวนี้ดิแวน
เฮ้ย
ฟิวประตูได้ด้วยฟิว หุ่นเต็มบ้านเลยว่ะ
เพราะไม่ต้องมีสักตัวใช่ไหมพี่
พี่ว่ากันแหละแต่พี่ขอขโมยของกันได้ไหมล่ะฟิว สุดยอดเงินนี้ก็เป็นของพี่เหมือนกันอันที่เองเปิด ขโมย ขโมย ขโมยหกพันแล้ว
มีหกพันแล้วเจ็ดพันแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมมีเสียงจะหุ่นที่แวนไปมองวะ
หุ่นมันหันหน้าไง
ใช่เหรอ
กูกูหยิบสร้อยมาแล้วหุ่นมันหันหน้าใส่กู
ไอเฮียขโมยของเจ้าคอเลยเหรอ ไอเฮีย
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโจรโจร
โจร โจรโจรโจรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หุ่นหาย
หุ่นหายหุ่นหาย
น้องหงข้างๆน้องหงอะไรนะ
โอ้ยเจเจเจมา
มันมาได้ยังไงนะ น้องหงเดิน <laughs> น้องหงเดินไม่เห็นเจ๊เจ๊อยู่ข้างน้องหงเลยกูไปละ
เก็บนี้ก่อนไม่นะอย่าเพิ่งไป
เอาอยู่กับน้องหงไปเลยพี่กลัวว่ะ พี่หนีแล้วพี่มาช่วยนบด้วยอ่ะแวน
เงินหมื่นเจ็ดแล้วจะสามหมื่นแล้ว
ราชามังกรแดง
อืมขโมยเงินปล้นบ้านไอ้เฮียสองหมื่นแล้ว เฮ้ยเฮียโจลูโน่โจบาน่าปะเนี่ยอ่านโน้ตดอนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันบอกมันบอกฮะมันบอกห้ามหันหลังมามองมันเฮีย
หุ่นที่แวนเต็มเลย
ใช่กูกูอ่านจดหมายกูแล้วมันห้ามบอกห้ามหันไปมองมัน กูอ่านไปได้ยังวะ
อ่านได้แล้ว
ไอสัตว์
เห็นคนมาพี่นั้น
หุ่นพยนต์นะดิ
เต็มเลย ยืนล้อมพี่เต็มอ่ะ
ใช่พี่เห็นแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเห็นกกุญแจ
เฮ้ยน่ามีหุ่นด้วยดูดิ
เห็นกระจกด้วยอะดูดิ
ใช่
ได้แล้วได้กุญแจแล้ว
สุดยอดเลยว่ะขอเอาอีกคนหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยหุ่นลุกมา
โอ้ย
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
ถ้าเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไร
อะไร
ไม่มีพี่ดาน
มึง มึงให้อะไรมัน
มันมันจอมันดับไฟ ไม่เป็นเหรอ
เป็นแต่ว่าเป็นหายไปหายไปนานแล้ว
ใช่ผมเป็นก่อน
อ๋อ
หายไปแล้วเป็นก่อน
พี่อ่ะ
เพิ่งเป็นนี่
แล้วเห็นตรงกองไฟมันมีกุญแจอยู่อ่ะเห็นปะ
มันหายไปตัวนึงอ่ะ
ใช่มันหายไปหลายตัวเลยแหละมันจะหักคอมันจะเซ็ตเหยื่อสุดเตี่ยพวกพี่เมื่อกี้ฟิวพี่เกลียดตัวเองว่ามันดำอ่ะ
แต่แต่
ห้องไหนฟิวเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เปิดไฟ
เฮ้ย
ดับ มีคนวิ่งมา
ไหน ไอฟิวหรือเปล่า
เฮีย
เฮ้ยแล้วหุ่นเจ๊หายอ่ะ
เสียงหุ่นวิ่งตึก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 
ใช่หุ่นเจ๊หายเนี่ยเจ๊ที่ยืนตรงเนี้ยไอฟิวมันหาย ตัวไม่ได้แล้ว
ตรงนู้นแน่เลย
มี แม่งมีประตูทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยเปิดไม่ได้
อย่างว่าตกหลุมรักเป็นแบบ
ห้องนี้
นี่ไงเปิดได้
ห้องนี้ก็มี
อ้าวประตูเดียวกันไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โห ดูทางนะทางยาวดิ
ไม่โอ้โหแล้วใครจะไปทางนั้นน่ะ
กลับบ้านดีกว่าวะเปิดประตูออกได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
โอ้ยดบน
เฮียเฮีย
อะไรไม่เห็นอะไรเลย
หุ่นล่นหุ่นล่นหุ่นล่น
<laughs> กูมองไม่เห็น
มันเดินตึกตึกตึกแล้วคุณหล่นมา
เมื่อกี้ที่บังกูมองไม่เห็นแล้วใครแอบดูอยู่นะขวานะ
ไหน
ข้างหน้านะ
ไหน อ๋อเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกัน
ก็เฮียแล้ว
อ้าวมันเปิดประตูนี้ได้
เดี๋ยวไปด
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิมเข้าไปเข้าไป
ิ โอ
ไปไป้ไปไปไป
เดินชนกัน
ไปไปคุยไปคุยกับมันดีฟิวนำไปนำไปใครนายแฟนไปลูกเจี๊ยบ
อ่าแล้วเกียร์โรนัลโด
เอ้ เฮ้ย
<laughs> อ่า
เฮ้ยยังยังยังไม่ได้แดกพวกพี่หรอกพวกพี่ต้องขนาดกว่ายิ่งกว่านี้ใช่ไหมแวน
ไปไปแล้ว
ได้
พวกพี่จะกรีดก็ต่อเมื่อพวกพี่ถึงเวลากรีดเท่านั้นแหละ
ไอ้ยกุญแจกุญแจ
เอาไปดูเลยดิ
ได้จุดเดินโชว์สักทีผมกำลังจะปีนขึ้นด้านบน
<laughs> มันเบียดกันหมดเลยอ่ะมันเบียดมากเลยตัวอ้วนกันมากอะ
โอ้ย
ขโมยขโมยขวดขโมยขวดเหล้า
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้โคตรน่ากลัวไอ้ฟิวเข้าไปดิน้อง
เอาไป
พี่เข้าไปไอ้ฟิวเข้าไปพี่บังให้เดี๋ยวพี่ดูต้นทางให้เอางี้กฎในการชีวิตรอดข้อที่หนึ่ง คนที่อายุน้อยที่สุดต้องเดินนำเข้าไปเสมอไป สุดยอด
ไม่มี
นี่นะ มีครับมันมีกฎการชีวิตรอดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้องหงตัวนี้มาไงเนี่ย
ได้
ไม่รู้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันเปลี่ยนท่าทางล้ำอ่ะ
มัน ตีเราแน่มันใส่เราแน่ไม่ตายแล้วไม่ได
กฎข้อที่สองเมื่อมีเรื่องที่อันตรายให้น้องชายนำไปเสมอไปน้องชายกดเฮ้ยหายไปแล้วฟิว
้
แล้ว
ไอ้ลำ
<laughs> กฎข้อที่สองไอ้น้อง
แล้วพี่นอบอ่ะ
ตอนนี้บริษัทไปไหนวะเนี่ย น้องชายคนหนึ่ง
นู่นนู่นนู่น
นู่นนู่นนู่น
ลูกเคียบลูกเคียบ
กฎข้อสุดท้าย
สภาเฮียไปดูไม่ใช่แวนเนี่ยตัวปลอมนะสัตว์
ไม่พี่ได้กุญแจ
จริงเหรอเฮ้ยกุญแจแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ยไอเนี่ยตัวอะไรนะ
รอที่สาม
อืมกฎข้อที่สามพี่เก็บกุญแจก่อนเสมอ
I don't need it now.
ฉันไม่ต้องการตอนนี้ กฎข้อที่สี่เงินทั้งหมดในบ้านต้องเป็นโอ้ย
โอ้ยเหี้ย
อะไร
เก็บตังค์แล้วหุ้นมาพี่รับไม่เห็นหรอ
ไม่มี ไม่เห็น
โอ้
ไหนพี่เก็บหน่อยดิ
ตกใจเลย
จริงเหรอ
ไอ้
ไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้พี่ได้เห็นหุ่นยืนปะ
ไอ้เหี้ยพี่เพิ่งเห็นไอ้สัตว์โอ้ยสะดุ้งไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย
ยิงทะลุจริง
ข้าหายฟิวเตือนก่อนกูยังกระตกใจเลยเนี่ย
พวกนายมีความสามารถเลย
เฮ้ยน้องหงอะไรข้างหลังน่ะแขนอะไรทะลุกระแพงมันอะ
เออจริงด้วย
โอ้ย มันตกใจไม่เอาแล้ว
เฮ้ยมีอะไรด้วยฟิวเว้ยฟิว I don't need it now อ๋อที่แมนบอกนี่ว่าใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
what what what
เฮ้ย นี่ไงหลบหลังพี่
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้
Yhong เลย
<laughs> เมื่อกี้ไปเหี้ยแม่ง
เฮ้ยหุ่นหายหุ่นเห็นตัวนี้หายเหรอ
หุ่นประยนต์นะ
แล้วเสียงอะไรเนี่ย
มันบอกให้หาตู้เซฟลับอะ Find the Vault เนี่ย
พี่คืออาจารย์นักสำรวจ
แล้วทำไมหุ่นตัวนี้มายืนรออยู่หน้าห้องเนี่ย ไอ้ฟิว
ได้ไปแล้ว
กฎข้อที่หนึ่งคนอายุน้อยสุดต้องนำก่อนเสมอ
โอ้แล้วเจ๊น่ะ
<laughs>
เจ๊อยู่น่ะ
ไหนเจ๊ไม่มีไปนำไปไม่มีอะไรหรอก แค่
เฮ้ยเย็ดแม่แล้วไงเฮีย
โอ้โห
ชายคนนั้นไม่ เฮ้ยโอ้ยเจ๊อ่ะ
ใครอ่ะ
เจ๊ผมขอร้องละเจ๊ เจ๊เจ๊จะเป็นคนไล่ล่าเราหรือเปล่าเนี่ยคีคือห้องอะไร
เอ้ยอะไร
นั่นแหละห้องลงที่อยู่ไหนอ่ะ
ดีกว่า <laughs> ห้องลมคีคือห้องอะไรดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยอ๋อดีแมน
เนี่ย
เหี้ย ไอ้ลูกเจี๊ยบนั่นมันเก่งจริงเลยสมแล้วจะเป็นลูกเจี๊ยบบอย
แล้วตังเกินแล้วเนี่ยเกินโควตาเนี่ย
อ่านจดหมาย <laughs> แต่ก็ไม่น่ากลัวอะไรนะฟิลจริงๆอะพี่ว่า
บายเออ ไม่น่ากลัวเลยพี่นัทสบายเมื่อกี้
ใช่ แค่พี่กระโดดเองเมื่อกี้แค่พี่แบบสะดุ้งมือปล่อยเมาส์เลยเฮีย
ใจวาย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยช่วยกันทำไม เอาไปฟิวพี่ตายกับเองอะเนี่ย
ไม่แล้ว
ไอ้ฟิวกฎข้อที่ห้าห้ามบังทางกันในเวลาจะหนีไอ้ฟิวตัว
อืม โอ้โห น่ะแล้วใครผมบังน่ะ
มันโผล่มาทำไมเยอะแยะนะ
ไม่เต็มเลยในห้องโอ้
ไอ้เหี้ยมัน
พี่นัทกดคอ
แล้วมันแล้วมันดักทางหมดกฎข้อที่หนึ่งคนอายุน้อยนำก่อนเสมอ
ข้อที่หก กฎข้อที่หกคนเสื้อโค้ทต้องนำตอนอยู่ในห้องนี้
<laughs> มันไม่มีครับกฎข้อที่หกแล้วนะมันไม่มีกฎข้อที่หกคนที่แต่งตัวดูเท่ที่สุดต้องนำน้องหงแต่งตัวเท่สุดแล้วมา
ไปพี่นัท โอเคไปพี่หง
ไปไหนอ่ะ
น้องหงแล้วนะ นำผ่านไอ้หุ่นตัวเนี้ยไปพี่ว่ามันไม่มีอะไรหรอกเอาจริงหุ่นข้างหน้าเราเนี่ยนั่นแหละ
นี่ไง ใช่
เดินไปเลยหุ่นหุ่นตัวซ้ายนี่ตัวขวานี่ตัว ชิบหายแล้วห้องกลางน่ากลัวชิบหายเลยเฮีย ฟิวเข้าไปในห้องเจ๊ไป กฎข้อที่หนึ่งคนอายุน้อยต้องนำก่อนไอ้ฟิว
ไปพี่มาเยอะน้อย
กฎข้อที่สองถ้ามีอันตรายให้น้องชายนำเข้าไปเนี่ยนั่นก็เป็นหนึ่งกับน้องชายนำไปเลย เฮ้ยตัวนี้อะไรมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลย
นอนแล้วนอน
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยอะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไงน้องหงเจอตู้เซฟโอ้ย what the
เฮ้ยเฮ้ย
fuck what that
อะไรวะ
อยู่ดีไฟก็ดับ
เออ
เปิดตู้เซฟอยู่ไหนอะ
ตกลงไม่มีกุญแจ
นี่ไงตู้เซฟอยู่นี่ มันปิดอยู่อ่ะมันต้อง ต้องหาอะไรมาไขเหรอวะเนี่ย go down to the basement ไปที่ห้องใต้ดินแล้วก็เช็คว่าเอ่อเช็คไอ้ไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้าดับอะแผงไฟฟ้า
ไหนห้องใต้ดิน
ฉันไม่รู้แต่เดินตามลูกเจี๊ยบอยู่เพราะว่ากฎข้อที่หนึ่งกำลังทำงานตอนนี้คนที่อายุน้อยสุดต้องนำ
ว้า ลูกเจี๊ยบไร้สุดเพราะเป็นลูกเจี๊ยบไงไม่ใช่แม่เจี๊ยบ
มันมีห้องใต้ดิน
<laughs> เฮ้ย
มันมีด้วยเหรอวะห้องใต้ดินในชีวิตเนี่ย
นี่ไงแวน
นี่ไง
กลับมา
ไหน
ตัวเปิด
กลับมาแวน กลับมากลับมานี่ห้องนี้ห้องนี้
แป๊บนึงนะขอลองหยิบอันนี้ก่อนหยิบไม่ได้วะ
กฎข้อที่หนึ่งคนที่อายุน้อยที่สุดนำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรอะ
เนี่ย ไม่ได้ใครเดินอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่เห็นอะไรเลยพี่เห็นมังกรหงบังอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ห้องใต้ดินอยู่นี่ไง
ไหนวะห้องใต้ดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงกุจีดิเฮียถอยถอยเฮีย
พี่โอ้
ไอสัตว์เออแมงกุจีเฮีย ฟิลกฎข้อที่สองเมื่อมีวี่แววจะเป็นอันตรายให้น้องชายนำ ไปโอ้โหกฎข้อที่เจ็ดเมื่อข้างหน้ามืดจึงเลือกต้องรุมโหวตว่าเลือกใครมาฟิลไป
พี่นาน <laughs>
<laughs> โหวต
โอ้ยเงินเหรอไม่ใช่กล่อง
ไปฟิลไป
โอ้โห รู้แล้วเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่หรือเปล่าโอ้โหไอ้เชี่
เฮ้ยมันจะปัดโจ
ย
โอ้มันเลื่อยเหรอ
มึงทำอะไรอ่ะ
มันเลื่อยมันเลื่อยศพเหรอหั่นศพ หั่นศพผู้หญิงเหรอ
โอ้แล้วโอ้โหดูนี่มีคราบเลือดด้วย
นี่ไง มัน บ้าฆาตกรเนี่ย เฮ้ยหุ่นมาได้ไงเนี่ยน้องหง
ไม่รู้เมื่อกี้มัน เต็มหน้าหนูเลย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเฮีย แขนขาหุ่น
เช็ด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 นี่ไงโต๊ะที่ไอ้เหี้ยนั่นหั่นศพ
โอ้โหพี่นัทต้องไปเอาฟิว
ฟิวเหรอ
ฟิวอยู่ข้างบนไง
ฟิวอยู่ข้างบนมันที่มันบอกว่า I don't need it for now อ่ะฉันไม่ต้องการใช้ตอนนี้ไงในเขาวงกตอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วมันไม่บอกทีเดียววะ
เออไม่ว่าทีเดียววะ
ตอนที่กูเดินไปหยิบแม่งไม่หยิบไม่ได้
เออ
เพื่อการนี้สินะ
อันเนี้ย กฎข้อที่แปด คนที่กล้าหาญที่สุด
ลูกเจี๊ยบต้องเดินนำ
ราชาลูกเจี๊ยบไง
ลาชาโด
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย close นี่คืออะไรปิดไฟเหรอ อ๋อสวิตช์ไฟเอ้าเฮ้ยปิดไปไม่ได้ด้วยเฮ้ย
ปิดเนี่ยเบ็ดเมนอะ
เปิดกัน เปิดละ
ปิดทางนะจ๊ะ
เอ้าเอาปิดอีกแล้วเอ้า <laughs> ปิดปิดรัวๆเลยเปิดหน่อยเฮ้ยมีหุ่นอยู่ข้างล่างด้วยเปิดหน่อย น้อง มีหุ่นอยู่ข้างล่างด้วยฟิว
<laughs>
กฎข้อที่แปดให้ลูกเจี๊ยบเป็นคนทำทั้งหมด
เร็ว
พี่ได้ฟิวแล้ว
<laughs> แล้วคนที่แบกกำลังทำงาน
ใช่
ไอ้ฟิ ว
Replace fuse on the light
เฮ้ยหัวหุ่น
เหอะปีกน้องหง
อ๋อ
<laughs> นี่ไง
<laughs>
ไปกฎข้อที่เก้าเราทำงานถ้ามี quest ในเรื่องอะไร คนที่
ก็คนที่แบกกำลังทำงานลูกเจี๊ยบต้องเดินน
<laughs> คนคนที่เป็นลูกเจี๊ยบจะต้องทำทั้งหมด เพราะพวกที่เหลือจะยืนดูเฉยๆและให้กำลังใจ
ำใส่
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย หุ่นอยู่ข้างๆมึงอะไอ้แวน
อะไรวะไหนวะ
น่ะเมื่อกี้มันยืนแล้วมันล้มไปแล้วไอ้ฟิวเหยียบอยู่นะ <laughs> แล้วไอ้ฟิวกำลังกระทืบย่ำยีศพอยู่เฮีย ไอ้ฟิว
ฟิว
เอ้ยหัวหมุนเลยดิหัวหมุนเลย
<laughs> เดี๋ยวมันไปเร็ว
ไอ้ฟิว
Find the key หากุญแจกุญแจอะไรไม่มี
กุญแจนั่นหรือเปล่าไอ้ตัวไอ้เนี่ยป่ะเพียงเปล่าวะ
เฮ้ยพี่เจอพี่เจออะไรเนี่ย นี่
โอ้ย
เฮ้ยประตูลับ
ใช่เมื่อมีห้องลับต้องให้ลูกเจี๊ยบนำเสมอไปกดข้อที่สิบทำงานละ
<laughs> ก่อนที่แบกกำลังทำงานเหมือนกัน
<laughs> ทำงานหลายกดพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ลูกเจี๊ยบทำทั้งหมด
ใช่ไป
ราชาลูกเจี๊ยบไง
ทำไมพี่ไม่ใส่เอาเสื้อไบพอแดนมาใส่อะ
เอ้ยได้เลย
ปัดเฮ้ยปัดด้วยพ่อ กูว่าแย่แล้วแล้ววิ่งเร็วดิ
วิ่งวิ่ง
เว้ย
วิ่งเร็วเลย
วิ่งวิ่ง มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันอยู่หลังเราต่างหากเราแวนมันกำลังไปหามัน น้องหงมา กดข้อที่สองเมื่อเจอการอันตรายน้องชายต้องไปรับ damage ก่อน น้องไหนมันอยู่ไหนฟิว ฟิววิ่งยาน้องหงโดนเลยทางตันเลยอ่ะเมื่อเจอทางตันกฎข้อที่สองก็ทำงานเมื่อเจออันตรายน้องชายต้องนำไปก่อนไปน้องชายฟิว
ปากลาน ไม่เอา
อ้าวน้องหงตายไปอ้าวน้องหงลงมาแล้ว
ฟิวมันที่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่าสื่อเพลงมันมาก
ใช่โยโยสกิลเล็กโยเฮ้ยโย
โอ้ยอ
ไอ้สัตว์โยโยโย ฟิวพูดว่า ฟิลกฎข้อที่สองกำลังทำงาน เมื่อมีอันตรายให้น้องชายเดินนำไปเสมอ ฟิว หงหน่อย หงหน่อย
แลกไปแล้วไง
แรปเปอร์กำลังมาแรปเปอร์แรปเปอร์กำลังมา ไอ้เหี้ยแรปเปอร์ฟิว
แล้วไปแล้วบอกครับปิดบล็อกใหญ่เลยดูดิ
ดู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  กฎข้อที่สองทำงานอยู่ฟิวตอนนี้ถึงเวลาแล้วแสดงความกล้า แล้วก็ทำตามกฎไม่งั้นเราจะตายกันหมด กฎนำไปเลย ออกขวาได้ไหม ออกขวาได้ออกขวาได้พี่ว่าออกขวาเนี่ย
เร็ว
กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย
ดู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 ชอดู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 แรปเปอร์แรปเปอร์
แล้วมันกำลังมา
จะปะจะ เสียงเฮียอะไรมันหายใจหอบตามหลังวะ
เฮ้ยมันเออ
ไปละกูไปละ เฮ้ยใครหายใจไม่ออกอ่ะโอ้ยทางตัน
เอามาแล้ว
ไอฟิวทางตัน ไอฟิวกดข้อที่สองน้องชายต้องโดนก่อน ว้า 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 ว้า
ไอผีติดบั๊กวัยรุ่นผีติดบั๊ก
โอเคโอเคพี่ไปแล้วแมนแมนจ้าวิ่งเร็ว ไอ้มันอยู่มันอยู่มันอยู่ไงฟิวมันอยู่ไงฟิว
ไปทาง
ผีติดบั๊กแล้วใช่ไหมมันเทือนใหญ่เลยเนี่ย
น้องชายน้องชายกำลังน้องชายกำลังรับศึกอยู่
สายทางตัน
เฮ้ยมันไปแล้วเฮ้ยมันไม่ฆ่าผมผมตัวดำเกินมองไม่เห็น
แวนแวนจะไปทางนั้น เฮีย
มองไม่เห็นคนดำ
เหี้ย
จะไปบอกแล้ว แรปเปอร์กำลังคานอยู่แรปเปอร์กำลังคาน เฮ้ยเพลงไม่หยุดเลยว่ะแรปเปอร์เนี่ย เราต้องออกจากที่นี่ไป
เหี้ยมีปุ่มกดเตะไหมวะครับเตะแม่งกระเด็นเลย
ไม่มีให้น้องของเดินกูเห็นน้องของเดินแวนระวัง
<laughs>
น้องของกำลังซอยเท้าอยู่นะ ใช่เดินไม่อยู่กับที่นะ น้องหงกำลังซอยเท้าอยู่กับที่อยู่นะ ไปเดินได้แล้วนี่ไง
โอเคหนูก็จะโดนอีกรอบนึง
ไปเร็วไปเร็ว เอ้าไอ้เหี้ยมันกินน้องหงไปแล้ว เฮ้ยมันเป็นอะไรกัน มันชอบน้องหงจัดเลยมันกินไม่หยุดเลยว่ะ น้องแงมอ่า
ให้มันเดินช้ามากเลยอะ
ไปงั้นเราไปทางออกดีกว่าเพื่อจะผ่านกันหมดหรือเปล่า ถือว่าน้องหงจบด้วยแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> น้องหงโดนรัวๆเลย
โอ้โห
<laughs> ไปออกจากบ้านเว้ย เฮ้ยเจมาส่ง น้องโดนผีแดกอะ You far away to escape โอ้ อ๋อมันเป็น ending สอง ending สองถ้า ending แรกต้องหากุญแจเว้ย